ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ภัยแล้งและผลการดำเนินงานของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาภูเก็ตครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาภูเก็ตติดตามการแก้ไขปัญหาภัยแล้งพร้อมติดตามผลการดำเนินงานโครงการวางท่อส่งน้ำจากเขื่อนรัชประภาไปจังหวัดภูเก็ตพังงาและกระบี่ที่อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตและโรงสูบน้ำแรงต่ำคลองเจตาอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตโดยมีนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตให้การต้อนรับครับ ขณะที่ทางด้านของนายจักรพงษ์คำจันทร์รองผู้ว่าการปฏิบัติการสองรักษาการแทนผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยว่าการประปาส่วนภูมิภาครัฐวิสาหกิจภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทยให้บริการน้ำประปาสะอาดแก่ประชาชนในพื้นที่ เจ็ดสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศโดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยประสบกับสถานการณ์เอลนีโญส่งผลให้อุณหภูมิสูงในขณะที่ปริมาณฝนต่ำกว่าปกติโดยอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงกว่าปีที่ผ่านมา สถานการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลให้เกิดภัยแล้งและปัญหาการขาดแคลนน้ำในหลายพื้นที่การประปาส่วนภูมิภาคจึงได้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในการให้บริการด้านน้ำประปาผ่านแผนงานและโครงการต่างๆโดยเฉพาะในพื้นที่ของภาคใต้ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะช่วยส่งเสริมการเติบโตด้านเศรษฐกิจของประเทศด้วย พร้อมกันนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีและคณะก็ลงพื้นที่เยี่ยมชมแหล่งน้ำดิบในการผลิตน้ำประปาการประปาส่วนภูมิภาคสาขาภูเก็ตที่อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำด้วยนะครับรวมทั้งติดตามการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ภัยแล้งของจังหวัดภูเก็ตดำเนินโครงการผลิตและส่งน้ำประปาจากเขื่อนรัชประภาไปจังหวัดภูเก็ตพังงาและกระบี่ครับ ท่านผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าการประปาส่วนภูมิภาคนั้นมุ่งพัฒนาการให้บริการสาธารณูปโภคด้านน้ำประปาและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนทุกมิติเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนสนองนโยบายของรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้เช่นจังหวัดภูเก็ตกระบี่พังงาและสุราษฎร์ธานีพร้อมรองรับการให้บริการน้ำประปาเพื่อการอุปโภคบริโภคให้เพียงพอในอนาคตอย่างยั่งยืนครับ
ทางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบเจ็ด ครับได้ร่วมกับปภ.จันทบุรีและการประปาภูมิภาคสาขาจันทบุรีนะครับติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อใช้ในการผลิตน้ำประปา นายอภิวัฒน์ เลาหวัฒน์ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบเจ็ด จันทบุรีได้มอบหมายให้นายประเสริฐเหนือแสนผู้อำนวยการส่วนสนับสนุนทรัพยากรกู้ภัยและเจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบเจ็ด จันทบุรีให้การสนับสนุนรถบรรเทาอุทกภัยขนาดใหญ่จำนวนหนึ่งคันพร้อมกับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ติดตั้งบริเวณสถานีสูบน้ำการประปาส่วนภูมิภาคใต้สะพานบ้านลาวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเพื่อใช้ในการสูบส่งน้ำผลิตน้ำประปาป้องกันการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในเขตตัวเมืองและอำเภอต่างๆที่ใช้น้ำจากการประปาส่วนภูมิภาค โดยมีผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาจันทบุรีครับระดมเครื่องจักรแล้วก็เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการผันน้ำจากแหล่งน้ำในพื้นที่ลงไปยังแม่น้ำจันทบุรีเป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้งการขาดแคลนน้ำของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างดีทีเดียวครับ
ส่วนทางด้านของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก นำรถบรรทุกน้ำออกช่วยเหลือราษฎรกลุ่มเปราะบางที่ขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้งครับ นาวาอากาศเอกยุทธศาสตร์ธรรมเดชศักดิ์ผู้บังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ทำการจัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยและกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวนหกนายพร้อมด้วยรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตรออกแจกจ่ายน้ำอุปโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับราษฎรกลุ่มเปราะบางที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ตำบลป่าเหลาอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวนสี่ครัวเรือนรวมราษฎรสิบห้าคนเนื่องจากอยู่นอกเขตประปาหมู่บ้านแล้วก็แหล่งน้ำธรรมชาติไม่เพียงพอต่อการใช้งานประกอบกับอากาศที่ร้อนจัดด้วยโดยการช่วยเหลือดังกล่าวนี้ทำให้ราษฎรมีน้ำใช้อุปโภคในครัวเรือนและใช้ในการเพาะปลูกพืชผักสวนครัวโอกาสนี้ก็ได้มอบน้ำดื่มสะอาดกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวนหนึ่งร้อยขวดให้กับราษฎรผู้ประสบภัยแล้งดังกล่าวแล้วด้วยนะครับทั้งนี้หากพี่น้องประชาชนเดือดร้อนขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้งสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือแบบนี้ได้จากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหกได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สอง สาม ศูนย์ แปด แปดนะครับ
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเจ้าหน้าที่ก็ระดมสูบน้ำจากบึงบรเพชรไปกักเก็บไว้ผลิตประปาหมู่บ้านครับหลังจากพื้นที่เองเนี่ยโอ้โหแล้งหนักครับเนื่องจากฝนทิ้งช่วงเป็นระยะเวลานาน เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตแปดนายทิตนนท์อุดมสุขผู้อำนวยการศูนย์ปภเขตแปดกำแพงเพชรพร้อมด้วยนายพิสิทธิ์วงเถียนทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครสวรรค์มีเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรนำเครื่องสูบน้ำครับสี่เครื่องระดมสูบน้ำจากบึงบรเพชรเข้ากักเก็บน้ำไปยังสระน้ำของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรตำบลพระนอนหมู่ที่ห้าตำบลพระนอนอำเภอเมืองนครสวรรค์และที่หมู่ที่เจ็ดตำบล วังมหากรอำเภอท่าตะโก เพื่อเก็บน้ำดิบไว้ผลิตประปาหมู่บ้าน แล้วก็รักษาระบบนิเวศ หลังสระเก็บน้ำดิบผลิตประปาเนี่ยเริ่มแห้งขอดครับจากปัญหาฝนเนี่ยทิ้งช่วงนาน ฝนนี่ไม่ตกในพื้นที่นานนะครับ และที่สำคัญในการสูบน้ำครั้งนี้เนี่ยเพื่อบรรเทาเรื่องของปัญหาภัยแล้ง แล้วก็ให้ประชาชนในพื้นที่ทั้งสองพื้นที่ในจังหวัดนครสวรรค์ได้มีน้ำไว้อุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้ง นายจิรเดชบุญมากหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรครับเล่าให้ฟังว่าปัญหาภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงยาวนานเนี่ยเริ่มส่งผลกระทบกับการผลิตน้ำประปาที่ใช้แจกจ่ายชาวบ้าน รอบบึงบรเพชรแล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้นได้มีการขอสนับสนุนเครื่องสูบน้ำจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนครสวรรค์เพื่อสูบน้ำไปกักเก็บในสระวันละ สามหมื่นหกพัน ลูกบาศก์เมตรครับโดยจะสูบระยะเวลา สิบถึงสิบสอง วันเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นก่อนซึ่งน้ำที่สูบมาเก็บก็จะได้ ทั้งผลิตน้ำประปาแจกจ่ายชาวบ้านรวมถึงกักเก็บเพื่อเป็นแหล่งอาหารสัตว์ในพื้นที่ได้ด้วยครับ ทางด้านของจังหวัดนครสวรรค์เองก็นำโดยนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยสำรวจพื้นที่หมู่บ้านชุมชนที่เคยเกิดปัญหากรณีขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นประจำครับตลอดจนพื้นที่อื่นที่ในช่วงฤดูฝนมีปริมาณฝนตกน้อยกระทั่งไม่สามารถกักเก็บน้ำในช่วงที่ผ่านมาได้พร้อมทั้งให้ประสานการปฏิบัติงานนะครับร่วมกับหน่วยงานของกรมชลประทานการประปาส่วนภูมิภาคศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการกำหนดแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาในพื้นที่ดังกล่าวให้ชัดเจนกว่านี้ครับ